สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ก็ผ่านมานานแล้วนะครับที่ไม่ได้ไปเจอ mage ระดับ S ให้จ้างก็ คนนี้ก็คือน้อง Vattori Erzhebert นะครับ มาเจอแถวเมือง เนเปิลนะครับ ซึ่งเขาจะปรากฏตัวเมือง จีนัวเมืองเนเปิล แล้วก็ไปที่เมือง เวนิสนะครับ แล้วก็เลโกซาแล้วไปที่ เทสซาโลนิกิ แล้วก็เมืองอิสตันบูลนะครับ 6 เมือง ก็ วันนี้ก็โอกาสดีได้มาเจอ ครับมาดูกันนะ ครับว่าผมจะ
I can do things on my own.
จ้างน้อง
Leave me.
Vattori Erzhebert ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าทำความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะ ค่า negotiation 36 ล้านนะครับ โอเค ลองดูสิ ได้ไหมเอาได้เลยเนี่ย ได้ครั้งนี้ได้ โอ เค
If things get boring, I'm leaving.
โอ้ น้องแวมไฟ
Got it?
Jewelry trader ด้วยนะครับ ขายอัญมณี นิดนึงครับ พอได้น้อง Vattori Erzhebert ได้แล้วก็จะมี flash sale ขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะครับ flash sale ก็จะเป็น S Common Contract ของน้อง 150 ใบครับ ดูราคาหน่อยสิ ก็ใช้เพชรน้ำเพชรแดง 2010 เพชรแดงนะครับ ใครใจร้อนก็ มา ใช้ เพชรแดงกัน แต่ว่า ไม่ใจร้อนก็เราก็ไป หาตามเมืองนะครับ อยู่ ในแถวเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ไปทางเมืองอิสตันบูล ก็เป็นข้อมูลไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจ ผมก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ